อันนี้คือการตกปูแสมค่ะ มันจะเป็นเหมือนวัตถุแปลกปลอมอะค่ะ ลงไปแล้วปูเขาก็จะหนีบขึ้นมาใช่ค่ะ
ไอ้เหี้ยวนิ้วผมลงไปก็ได้ครับหนีบเหมือนกัน
<laughs> อาจจะหนีไป
<laughs> พามาทำสปาห่มทรายก็คือการที่เราเอาตัวเองเนี่ยลงไปแล้วให้ทรายมันปกคลุมไปทั้งตัวเลยร่างกายก็จะรู้สึกผ่อนคลายดูดซึมแร่ธาตุต่างๆวันนี้ก็เลยจะไปลองดูว่ามันจะว้าวขนาดไหน สวัสดีครับทุกคนผมโจอี้และนี่คือเที่ยวไม่ซ้ำทางสัปดาห์นี้พามาเที่ยวอำเภอปราณบุรีนะครับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และสถานที่ที่วันนี้พามาเที่ยว ชื่อว่าศูนย์ศึกษาเรียนรู้ระบบนิเวศป่าชายเลนสิรินาถราชินีนะครับมีป่าชายเลนที่อุดมสมบูรณ์มากๆเลย จริงๆ ผมเคยพามาเที่ยวที่นี่แล้วนะครับเมื่อปีที่แล้ว แต่ว่าปีนี้เนี่ยพามาอีกครั้งเพราะว่ามันมีกิจกรรมใหม่ๆเพิ่มเข้ามาที่นี่อุดมสมบูรณ์ถึงขนาดที่เปรียบเสมือนห้องแสดงนิทรรศการที่มีชีวิต แต่ว่ากิจกรรมวันนี้ที่บอกว่ามีอะไรใหม่เข้ามาจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูข้างในกันครับ โอ้ร่มรื่นมากแล้วก็อุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะครับใครที่ได้มาเที่ยวสถานที่แห่งนี้เนี่ยจะได้สัมผัสกับ9สุดยอดประสบการณ์มหัศจรรย์ป่าคนสร้างนะครับอย่างเช่นจะมีต้นโกงกางประวัติศาสตร์หรือว่าต้นโกงกางใบใหญ่นะครับถือว่าเป็นจุดเด่นของป่าชายเลนแห่งนี้เลยนอกจากนี้เนี่ยเรายังได้เรียนรู้สิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในป่าชายเลนไม่ว่าจะเป็นนกปลาและก็ปูแสม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ฝนหรือเปล่าครับนี
ค่ะใช่ค่ะ
่ คือพี่ฝนเจ้าหน้าที่ที่วันนี้จะให้ความรู้กับเราแล้วก็จะพาผมเที่ยวด้วย
สวัสดีค่ะ ชื่อมรกตเจริญกุลนะคะหัวหน้าทีมชุมชนสัมพันธ์และประชาสัมพันธ์ศูนย์ศิรินาถราชินีค่ะ
ครับ แต่ว่าพี่ฝนกำลังทำอะไรอยู่ลักษณะเหมือนกำลังตกปลาเลยมันคืออะไรครับพี่ฝน
อันนี้คือการตกปูแสมค่ะ
ตกปูแสม
ใช่ค่ะ เราจะเอาปูแสมที่เราขึ้นมาเนี่ยมาเพื่อจำแนกชนิดหรือว่าเรียนรู้ลักษณะของเขานะคะ
ครับ เหมือนเราจะได้รู้ลักษณะของปูมากขึ้นว่าเขาเป็นพันธุ์อะไรเพศอะไรยังไงในการหยิบขึ้นมาดูใกล้ๆแต่ว่าถ้าอยากจะทำกิจกรรมแบบนี้เนี่ยอาจจะต้องแจ้งกับเจ้าหน้าที่เขาจะได้เตรียมของให้เราเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ได้แล้ววิธีการเนี่ยสอนหน่อยครับผมนี่ผมอยาก
<laughs>
ดูเลยมันทำยังไงครับเดี๋ยวขอดูหน่อย
อุปกรณ์ง่ายๆเลยค่ะก็
อันนี้มันคือหนังยาง
หนังยางค่ะ
รัดแกงรัดข้าวทั่วไปเลย
ใช่ค่ะ มันจะเป็นเหมือนวัตถุแปลกปลอมอะค่ะ ลงไปแล้วปูเขาก็จะหนีบขึ้นมาใช่ค่ะ
อ๋อ ไอ้เหี้ยวนิ้วผมลงไปก็ได้ครับหนีบเหมือนกัน
<laughs> อาจจะหนีไป
<laughs> มาดิ มาเลย
ต้องบอกก่อนว่าไม่ง่ายเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะรู้วิธีที่จะแบบทิ้งตัวลง ถ้าเกิดว่าเราช้าในจังหวะที่เราดึงเขาขึ้นมา
เอา เฮ้ย
ค่อยๆดึงค่อยๆดึงขึ้นมา จะเป็นกิจกรรมที่ทำแล้วอาจจะใช้เวลานิดนึงแต่ว่าเด็กๆได้เรียนรู้ถึงลักษณะของปู
ใช่มันเพลินมากและอีกอย่างก็คือเราไม่ต้องกลัวว่าน้องปูเขาจะเจ็บนะเพราะว่าเขาเป็นคนหนีบยางของเราเองแล้วเราก็แค่เหมือนดึงเขาขึ้นมาเขาก็จะไม่เจ็บด้วย
ใช่ค่ะ
โอ้ยผมตกได้แล้วโอ้โหดูครับโอ้โหน้องเกี่ยวไม่หยุดเลยแต่เราต้องไปเอาถัง
อย่างนี้นะคะ
โอ้ยไปเลยเย้ ได้แล้วนี่เราได้ทั้งหมดวันนี้3ตัวไม่กล้ามองใกล้ๆกลัวปูกระโดด
<laughs> อันนี้จะเป็น
อันนี้ปูพันธุ์อะไรครับเนี่ย
ปูแสมกล้ามแดงค่ะ
กล้ามแดงโอ้โหเขาเดินแบบเดินวนๆโอ้โห
<laughs>
น่ารักกูก็จะไต่ขึ้น
ไม่ไต่ค่ะไม่ไต่วิธีสังเกตดูจากกล้ามได้เลยค่ะ ตรงกล้ามจะเป็นสีแดงค่ะ
ครับ
แล้วก็
ทำไมบางตัวสีฟ้าบางตัวสีเขียวครับพี่ฝน
อันนี้มันเป็นแถบสีของเขาตามวัยค่ะพอเขาเติบตัวนี้จะเป็นตัวที่โตเต็มวัยที่สุดค่ะแล้วจะเป็นสีฟ้าอย่างที่เห็นค่ะ
อ๋อ โอ้ย
จริงๆเนี่ยปูแสมนะคะ เป็นปูเด่นเลยนะคะ ในป่าชายเลนนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยจะเป็นตัวช่วยที่จะช่วยในการย่อยสลายอินทรียสาร เพราะว่าอาหารหลักของเขาเนี่ยก็คือพวกใบไม้ซากใบไม้ต่างๆที่ร่วงหล่นเวลาขับถ่ายมาก็จะช่วยในเรื่องของการเพิ่มอินทรียสารต่างๆในพื้นที่ป่าชายเลน
อ๋อ คล้ายๆกับเหมือนเป็นปุ๋ยธรรมชาติอะไรแบบนี้ครับจริงๆแล้วในป่าชายเลนเนี่ยมันมีปูประมาณกี่ชนิดครับพี่ฝน
ใช่ค่ะ จริงๆเนี่ยก็จะมีปูแสมนะคะที่เด่นแล้วก็ปูก้ามดาบค่ะ
ครับ ปูก้ามดาบครับ
ใช่ไหมคะส่วนอีกชนิดก็จะเป็นปูทะเลค่ะปูทะเลที่เราทานกัน
อ๋อ พอเราได้มาลงนี่เนี่ยเหมือนแบบนิทรรศการที่มีชีวิตจริงๆแต่ว่ากิจกรรมยังไม่หมดเท่านี้หลังจากที่เราลองตกปูแสมแล้วเราจะไปทำอะไรต่อครับพี่ฝน
เดี๋ยวเราจะเข้าไปทำปุ๋ยหมักกันค่ะ
ปุ๋ยหมักนี่ก็คือเอาไว้ปลูกต้นไม้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแต่ปุ๋ยเรามีความพิเศษค่ะเราจะใช้ใบไม้ในป่าชายเลนหรือใบกงกลางเนี่ยเข้ามาช่วยเป็นตัวประกอบในการทำปุ๋ยหมักด้วย
เอ้ยเจ๋งมาก ได้เลยนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวิธีการทำเป็นยังไงไปกันครับ เราสามารถปล่อยตรงนี้ได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแล้วเดี๋ยวเขาจะค่อยๆเดินลงไปใช่ค่ะเดี๋ยวค่อยๆปล่อย
เดี๋ยวเขาจะคลานลงไปเองเหรอครับ ไปแล้วลูก นี่เดี๋ยวเราจะไปดูต้นโกงกางใบใหญ่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะต้นโกงกางประวัติศาสตร์ค่ะ
นี่คือต้นโกงกางประวัติศาสตร์เลย
ค่ะเป็นต้นโกงกางใบใหญ่ค่ะปลูกตั้งแต่ปี
กี่ปีแล้วครับเนี่ย
2545 ค่ะ
2545 ก็ประมาณสัก 18-19 ปีแล้ว
ใช่ค่ะ
โอ้โหก็โตสูงใหญ่แล้วนะครับตอนนี้
ดูดังภาพได้เลยค่ะจะเห็นว่าจะเป็นต้นขนาดเล็กเลยนะคะซึ่ง
อ๋อนี่คือ เฮ้ยต้นเป็นเหมือนต้นกล้าเลยตอนนั้น
ต้นกล้าเล็กๆเลยค่ะ
โอ้แต่ตอนนี้แตกกิ่งก้านสาขาแบบ ใหญ่มาก
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วจริงๆแล้วบริเวณน้ำนี่คือเป็นน้ำอะไรครับเราเรียกว่าอะไรครับ
เป็นน้ำกร่อยค่ะแต่ว่าจริงๆพื้นที่ของเราเนี่ยจะติดกับแม่น้ำปราณบุรีนะคะก่อนที่จะถึงทะเลค่ะค่ะ
อ๋อ แม่น้ำปราณนะครับ อ๋อโอ้โหสวยมากเลย
แล้วล่าสุดนะคะเมื่อวันที่ 11 ตุลาคมที่ผ่านมานะคะเราก็เพิ่งได้รับรางวัลนะคะเป็นรางวัลกินรีทองคำค่ะสาขาแหล่งท่อ้งเที่ยวเพื่อการเรียนรู้นะคะถือว่าเป็นกินรีทองคำตัวที่2เลยนะคะ
ครับ อืม ครับ โอ ตัวที่สองแล้วด้วย
ใช่ค่ะเพราะว่าตัวแรกเราได้รับเมื่อปี 2553 ค่ะ
เหมือนประมาณว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็ยังได้เรียนรู้ธรรมชาติต่างๆด้วยนี่เป็นรางวัลที่เราได้รับ
ใช่ ใช่ค่ะ
ที่นี่เนี่ย2 ครั้งแล้วนะยังไงอยากให้ทุกคนมาดูจริงๆธรรมชาติสวยมากไปเดี๋ยวไปดูจุดอื่นกันต่อ
ค่ะ
เราเดินผ่านมาเมื่อตะกี้เนี่ยจะมีอยู่ข้างทางเนี่ยเต็มไปหมดเลยอันนี้มันเป็นอะไรครับผม
อันนี้เป็นปุ๋ยหมักที่มีระยะเวลาการหมักมาแล้ว2เดือนค่ะแต่
2 เดือน
ใช่ค่ะแต่จริงๆแล้วจะต้อง3เดือนถึงจะได้ปุ๋ยหมักที่สมบูรณ์แบบนะคะ
ครับ อ๋อต้องรอ3 เดือนถึงจะเป็นปุ๋ยหมักที่เต็มไปด้วยแร่ธาตุวิตามินต่างๆ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะธาตุอาหารต่างๆค่ะ
อ๋อ
หลักๆเลยคือใบไม้ค่ะใบไม้ในป่าชายเลนนี่แหละที่เราใช้ใบโกงกางใบแสมต่างๆที่ร่วงหล่น
ใบไม้ ครับ ไม่ต้องทิ้งเอามาทำปุ๋ยหมัก
ใช่ค่ะเอามาทำปุ๋ยหมักค่ะจำนวน 3ตะกร้าค่ะและก็ผักสดค่ะ
ดีมากเลย ครับ ผักสดที่ทำสุกี้วันนี้เราจะต้มสุกี้ไม่ใช่เราจะทำปุ๋ยหมักกันครับผม
ใช่ <laughs> ไม่ใช่ค่ะ <laughs> ผักสดเนี่ยค่ะอันนี้เราได้รับมาจากชุมชนที่เขา
อ่า
ไม่ได้ใช้แล้วเขาก็บริจาคให้เรามาเอามาใช้ในการที่จะมาทำปุ๋ยหมัก
ครับ อ๋อคือเรามีการแบบเข้าไปพูดคุยกับผู้คนในชุมชน
พูดคุยค่ะก็
ว่าเราจะทำอะไรอะไรเงี้ยนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็มีการแบบ นำปุ๋ยที่เราหมักได้เนี่ยไปให้เขาด้วยนะคะ
อืม เราเอาใบไม้วางแล้วก็
1 ชั้น
เอาผักใส่แล้วก็ใบไม้ใส่แล้วก็ผักใส่
ใช่เป็น 3ชั้น
โอ้ เหมือนทำเค้กเลยนะเนี่ยเนาะมีหลายชั้น
<laughs> ค่ะ
แล้วจริงๆแล้วปุ๋ยหมักที่อื่นเขาก็ทำแบบนี้ป่ะครับพี่ฝน
ไม่ค่ะอันนี้เราเป็นวิธีที่เราทำการทดลองศึกษาใช่ใช่ค่ะเพราะว่าเราจะใช้ประโยชน์จากใบไม้ในป่าชายเลนนี่แหละค่ะแล้วก็รวมถึงผักพวกนี้ที่ถูกทิ้งถ้าเกิดว่าเราไม่เอามาใช้เนี่ยมันก็ถูกทิ้งลงไปเป็นขยะต่อไปเป็น
เป็นสูตรที่เราคิดค้นขึ้นมา ว้าว ครับ ครับอย่างปกติแล้วคนอื่นที่เขาไม่ได้มาทำปุ๋ยหมักแบบเราวิธีการกำจัดใบไม้พวกนี้เราทำยังไงเผาครับหรือว่า
จริงๆก็นำมาทำปุ๋ยอย่างนี้ก็ได้หรือว่าที่เห็นเนี่ยเขาจะนำไปรวบรวมกองกันไว้ตรงโคนต้นไม้ทำเป็นปุ๋ยอะค่ะมันก็มี
อ๋อ ครับ อ๋อก็คือร้อยเขาไปเป็นปุ๋ยด้วยตัวเองแต่ว่ามันต้องใช้เวลานาน
ใช่ ช้าใช่ค่ะมันจะช้าหน่อยจริงๆเนี่ยปุ๋ยหมักเนี่ยใช้กับต้นไม้ได้ทุกชนิดเลยนะคะใช่ค่ะเพราะว่าเขามีแร่ธาตุ3ตัวครบเลยค่ะ
ใช่ ทุกชนิดเลยเนาะอ๋อ
นี่ยังไม่เสร็จนะคะยังขาดอีกอย่างหนึ่งค่ะ
ครับ ยังไม่เสร็จนะ นี่คือน้ำอะไรครับเนี่ย
อันนี้คือจุลินทรีย์จาวปวกค่ะเป็น
จุลินทรีย์อะไรนะครับ
จาวปวก
จาวปวกทำมาจากอะไรยังไงครับ
อันนี้มันเป็นผงจาวปวกที่เป็นผงจุลินทรีย์สำหรับการย่อยสลายค่ะช่วยในการย่อยสลายอันนี้มันมีขายสำเร็จในตามร้านเกษตรต่างๆค่ะมันเป็นผงใช่ค่ะแล้วก็เอามาผสมน้ำได้เลย
อ๋อ อ๋อไปบอกเขาได้ อ๋อ แล้วเวลาโดนมือเป็นอะไรไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะแค่มันมีกลิ่นนิดหน่อยได้กลิ่นแล้วใช่ไหมคะ
อ๋อ หอมชื่นใจเหมือนนมเปรี้ยว
<laughs>
<laughs> เราราดลงไปครับ
ใช่ค่ะราดลงไปได้เลย
ผมขออนุญาตช่วยนะครับ
ได้ค่ะ
ราดทั่วๆโอ้โหหมูสีเขาดู
ใช่ค่ะ
โอ้ กระเด็นใส่ขาแล้วครับ เดี๋ยวผมต้องนั่งรถกลับกรุงเทพ <laughs> เราจะเริ่มเห็นว่ามันเริ่มย่อยไปเนี่ยสักประมาณกี่วันครับพี่ฝน
<laughs> จริงๆ 2เดือนเนี่ยก็สามารถที่จะมาดูได้แล้วว่ามันสามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้บางส่วนค่ะถือว่าไม่
ครับ อืม
100% เพราะว่ามันจะมีส่วนที่ย่อยสลายแล้วกับส่วนที่ยังย่อยสลายไม่สมบูรณ์นะคะเราจะต้องมีการรดน้ำเป็นประจำทุกวันน้ำเปล่านี่แหละค่ะ
ครับ อ่า อืม เหรอครับเหมือนต้นไม้เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยจะต้องมีการเพิ่มจาวปวกเนี่ยเข้าไปทุกอาทิตย์ค่ะ
ทุกอาทิตย์
ใช่ค่ะ
ทำไปอย่างนี้เราก็รอดูไปเรื่อยๆจนครบ3 เดือนก็จะสมบูรณ์เหมือนที่นี่แบบที่สวยงามคือแบบนี้เนี่ยก็คือมาจากที่เราทำนั่นแหละแต่ว่าเขาผ่านกระบวนการย่อยสลายจนมันละเอียดแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้แหละ
ว้าว สุดยอดเลย เราทำปุ๋ยหมักเสร็จแล้วอันนี้พี่ฝนพาผมมาดูอะไรครับ
ดูประสิทธิภาพของปุ๋ยหมักที่เราทำกันค่ะก็คือตรงนี้นะเป็นต้นไม้ที่ตอนแรกเนี่ยมีสภาพที่เสื่อมโทรมใบที่มาเนี่ยเหลืองเลยนะคะเราก็เลย
อืม ครับ โอ้เหมือนแบบกำลังจะตายเลยครับ
ใช่ค่ะเราเลยลองทดลองนำปุ๋ยที่เราทำการหมักนี่แหละค่ะมาใส่นะคะให้กับต้นไม้เราพบว่าต้นไม้เนี่ยมีสภาพดีขึ้นมาเลยค่ะดูจากใบเนี่ยก็
อืม อ๋อ
จะเขียว
เหมือนประมาณว่าเขากลับมาแข็งแรงได้เพราะว่าปุ๋ยหมักที่เราทำ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วตรงนี้เหรอครับพี่ฝน
ค่ะ ตรงนี้ค่ะเป็นการทดลองค่ะตอนแรกเนี่ยมีการลองใช้มูลวัวเข้ามาด้วย
ครับ
ซึ่งพบว่ามีปัญหาอย่างหนึ่งอะค่ะก็คือจะเป็นมีเมล็ดพืชที่เกิดจากมูลวัวเนี่ยที่มาจากเวลาที่วัวเขาทานพวกหญ้าพวกอะไรเนี่ยค่ะมันจะขึ้นในปุ๋ยหมักด้วย
อ๋อ แล้วมันไม่ดีอะครับพี่ฝน
คือจริงๆมันเป็นวัชพืชอะค่ะเราต้องถอนออกมันจะทำให้เพิ่มขั้นตอนค่ะแต่ว่าถ้าเราลองใช้ปุ๋ยหมักเข้ามาเนี่ยที่เป็นผักสดนะคะมันจะไม่มีเรื่องปัญหาของการที่จะต้องมากำจัดวัชพืชที่ขึ้นในปุ๋ยหมักเลยค่ะ
อ๋อต้องคอย อืม ครับ อืม อืม ครับแหมเดี๋ยวอีก3 เดือนก็จะทำให้เกิดประโยชน์จากทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตและแข็งแรงถ้าเกิดว่า
ใช่ค่ะ
มีคนอยากจะมาทำแบบที่วันนี้ผมได้เรียนรู้ได้ทำเนี่ยเราต้องทำยังไงติดต่อทางไหนได้บ้างครับพี่ฝน
ค่ะสำหรับกิจกรรมเหล่านี้นะคะต้องติดต่อเข้ามาก่อนนะคะโดยสามารถโทรเข้ามาในเบอร์ของศูนย์ศิรินาถราชินีได้เลยนะคะหรือว่าติดต่อมาทาง Facebook นะคะของศูนย์ศิรินาถราชินีได้เลยค่ะ
ได้เลย เดี๋ยวเราขึ้นเพจ Facebook ไว้ให้วันนี้ขอบคุณพี่ฝนมากเลยครับสนุกมากเลย
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ
ครับ ได้เดี๋ยวจะพาไปดูจุดสุดท้ายเป็นหอชมวิวชื่อว่าหอชะครามได้เห็นวิวที่นี่แบบ360องศาเลยจะสวยขนาดไหนไปดูกันไป นี่สถานที่สุดท้ายที่ผมพามาตรงนี้นะครับคือหอชะครามนะจะมีทั้งหมด3ชั้นความสูง17เมตรเราจะมองไกลออกไปเห็นแม่น้ำปราณแล้วก็ทะเลของปราณบุรีแห่งนี้เลยครับเขาเล่าว่าถ้าเราเดินครบจาก1 2 3ไปถึงยอดชั้นบนสุดเนี่ยเราจะเผาผลาญแคลอรี่ไปประมาณสัก 20.37 แคลอรี่ได้ก็ถือว่าได้ออกกำลังกายปีที่แล้วจำได้ว่าวิวสวยมากเดี๋ยวดูปีนี้จะยังสวยเหมือนเดิมหรือเปล่าแต่เห็นว่ายอดของต้นไม้เนี่ยมันเติบโตขึ้นกว่าปีที่แล้วเยอะเลยปะใกล้จะถึงแล้ว เดินขึ้นมาถึงแล้วครับต้องบอกว่าหอบเล็กน้อยแต่ว่าภาพที่เห็นเนี่ยสวยงามมากๆมองไกลออกไปตรงหน้าผมเนี่ยจะเป็นเทือกเขาตะนาวศรีและข้างหลังเนี่ยจะเป็นชุมชนปากน้ำปราณต้องบอกว่ายอดของต้นโกงกางจากปีที่แล้วกับปีนี้เนี่ยแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดปีนี้เนี่ยเจริญเติบโตสูงขึ้นด้วยความอุดมสมบูรณ์ของป่าชายเลนแห่งนี้นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากมาเที่ยวชมธรรมชาตินะก็มาเที่ยวได้ที่ศูนย์ศึกษาเรียนรู้ระบบนิเวศป่าชายเลนสิรินาถราชินีนะครับที่นี่เนี่ยเหมาะกับคนที่ชอบศึกษาเรียนรู้ธรรมชาติน้องๆเด็กๆแล้วก็การที่มาเที่ยวกับครอบครัวเนี่ยดีมากๆเลยแต่ว่าเดี๋ยวช่วงหน้าผมจะพาไปเที่ยวไทยให้หายคิดถึงแต่จะเป็นที่ไหนเดี๋ยวไปดูกันครับ และนี่คือช่วงเที่ยวไทยให้หายคิดถึงซึ่งผมเนี่ยจะพาไปสถานที่ท่องเที่ยวที่ทุกคนคิดถึงรอต้อนรับให้นักท่องเที่ยวทุกคนกลับมาการท่องเที่ยววิถีใหม่ทุกวันนี้เนี่ยเราจะต้องใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาเว้นระยะห่างกับผู้คนนะครับรวมถึงจะต้องล้างมือบ่อยๆโดยสถานที่ท่องเที่ยวปัจจุบันก็จะมีเจลแอลกอฮอล์แบบนี้เตรียมไว้ให้แล้วแต่ว่าถ้าจะให้ดีก็พกส่วนตัวไว้ด้วยจะได้ล้างมือบ่อยๆตลอดเวลาแบบนี้จะได้สะอาดนะครับล้างแบบนี้พร้อมแล้วไปเที่ยวกัน ช่วงเที่ยวไทยให้หายคิดถึงวันนี้ผมจะพามาทำสปาห่มทรายอาจจะงงว่าเอ๊ะมันคืออะไรกันก็คือการที่เราเอาตัวตัวเองเนี่ยลงไปแล้วให้ทรายมันปกคลุมไปทั้งตัวเลยเพราะว่าทรายที่นี่เนี่ยเป็นเม็ดเหมือนคริสตัลแล้วก็จะอุดมไปด้วยแร่ธาตุในตอนที่เวลากลางคืนน้ำมันขึ้นเข้ามาใช่ไหมครับทรายก็จะดูดแร่ธาตุจากท้องทะเลร่างกายก็จะรู้สึกผ่อนคลายดูดซึมแร่ธาตุต่างๆรวมถึงระบบเลือดเนี่ยมันไหลเวียนดีขึ้นวันนี้ก็เลยจะไปลองดูว่ามันจะว้าวขนาดไหนเดี๋ยวเราจะไปลองทำริมหาดทับสแกไปลุยกันเลยดีกว่าไป และนี่คือการท่องเที่ยววิถีใหม่นะครับที่ว่าไม่ว่าเราจะไปไหนจะต้องมีการวัดอุณหภูมิก่อนเจลล้างมือนะครับแต่ว่าการที่เราจะทำสปาห่มทรายได้พี่ปิ่นเล่าให้ฟังว่าจะต้องมีการวัดความดันในร่างกายก่อนเพราะว่าเวลาที่เราเอาตัวลงไปในทรายเนี่ยมันจะมีความร้อนที่สูงซึ่งบางคนอาจจะหน้ามืดได้คนที่มีความดันต่ำหรือว่าความดันสูงก็ไม่แนะนำถือว่าเป็นมาตรการใช่ไหมครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย โอ้ขอบคุณมากเลยครับอันนี้เนี่ยก็คือมะพร้าวนกคุ้มนะครับแม่เล่าให้ฟังว่าก่อนที่เราจะห่มทรายได้เนี่ยจะต้องดื่มน้ำผลไม้แต่ว่าที่นี่เนี่ยมะพร้าวดังก็เลยดื่มน้ำมะพร้าวจะมีเอนไซม์นะครับซึ่งมันจะไปกระตุ้นกระเพาะของเราเนี่ยให้ต่อสู้แล้วไปบอกตับเราให้ทำการแบบขับสารพิษต่างๆออกมา <laughs> นี่มันก็เป็นหลักการประมาณนี้แต่ก็คือดื่มน้ำผลไม้ก่อน ให้หมดผมเอาให้หมดเลยนะแม่ กลับบ้านชื่นใจ อ๋อเราต้องห่มทรายก่อน
ปิดหูกันทรายเข้าหูค่ะขอโทษนะคะ
อ๋อ อุ้ยเราลงลึกขนาดนั้นเลยเหรอแม่
ไม่ค่ะ เผื่อว่าทำหัวดักเด็กดักเด็ก
ผมเป็นได้จังกึมยังครับแม่
อ่ะ
โอเค
ค่ะ
อันนี้นี่เอาไว้กันทรายเข้าหู
กันทรายเข้าหู
โอ้
แล้วก็ลง
ลงได้เลยโอเค
Flowers you brought my stomach in knots. You never seem to be scared. My heart's on pause whenever you're gone. But one day we'll go anywhere.
ทรายนี่มันจะกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตนะคะทำให้เลือดลมเนี่ยไหลเวียนสะดวกก็ทำให้
อืม
ความสมดุลของร่างกายเนี่ยเข้าสู่ภาวะปกตินะคะ
อ๋อ
เหมาะสมสำหรับคนที่เป็นโรคอัมพฤกษ์ โรคเส้นโรคข้อโรคกระดูกนะคะที่ปวดนะคะ
ครับ
ปวดเส้นปวดกล้ามเนื้ออะไรเงี้ย
ครับ
ผ่อนคลายได้โดยไม่ต้องกินยา
อ๋อ ดีมากเลยครับ
แล้วก็สายแร่นี่เป็นแร่อัคนีแร่หินเขี้ยวหนุมานแล้วก็แร่เควสปาค้นพบโดยคณะแพทย์แผนไทยของจุฬากับมหิดลบอกว่าทรายตรงเนี้ย
ครับ
ดูดสารพิษได้แล้วปรับความสมดุลให้ร่างกายได้เพื่อเขาจะ มาบำบัดพวกที่เป็นโรคอัมพฤกษ์ค่ะ
ถ้าคนสนใจอยากมาทำสปาแบบที่ผมมาทำวันนี้ต้องทำยังไงบ้างครับแม่
อ๋อก็ติดต่อมาทาง กลุ่ม CIV บ้านทุ่งประดู่
ครับ นี่ผมเปลี่ยนชุดเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะไปพายเรือคายักกันนู่นคายักอยู่ตรงนู้นไป ผมหวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะหายคิดถึงกันได้บ้างที่วันนี้ผมได้มาลองทำสปาห่มทรายสบายตัวมากๆเลยถ้าใครที่คิดถึงการเที่ยวก็กลับมาได้เพราะว่าสถานที่ท่องเที่ยวเหล่านี้พร้อมรอต้อนรับให้ทุกคนกลับมาเที่ยวให้หายคิดถึงแล้วนะครับแต่ถ้าใครอยากรู้ว่าวันนี้ค่าใช้จ่ายใช้ไปเท่าไหร่ขึ้นมาเลยนี่คือ รายจ่ายที่วันนี้ใช้ถือว่าราคาน่ารักสบายกระเป๋าแล้วก็เป็นการท่องเที่ยววิถีชุมชนด้วยแต่ถ้าใครอยากติดตามรายการของเราล่ะทำยังไงขึ้นมาเลยฮะนี่คือ QR code จะเด้งไปที่แฟนเพจ Facebook เที่ยวไม่ซ้ำทางถ้าใครสแกนไม่ทันก็ลองเข้าไปใน Facebook แล้วสแกนและ search ว่าเที่ยวไม่ซ้ำทางเพราะเที่ยวทั้งทีต้องเที่ยวไม่ซ้ำทางเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าผมโจอี้และรายการเที่ยวไม่ซ้ำทางจะพาไปเที่ยวที่ไหนติดตามไม่ดีห้ามพลาดสำหรับวันนี้ขอลาทุกคนไปด้วยวิวบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินของอำเภอทับสแกครับ ขอขอบคุณบริษัทโกซอฟประเทศไทยจำกัด King Power เข้าใจนักเดินทาง บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน กัฟ
Amarin Tiwi.